คุณเคยไหมคะ เพียงแค่ถ่ายรูปสินค้าแล้วมีวิดีโอแนะนำสินค้าหรือรีวิวสินค้าขึ้นมา ไม่เคยละสิ แต่ที่นี่เกิดขึ้นกับ บี วัน Lighting และ PT9 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำ Application เจ้าแรกแห่งวงการ Lighting กับสินค้าพูดได้ค่ะ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง PT9 และ บี วัน Lighting ที่นี่ที่เดียวนะคะ Application อะไรก็ไม่รู้ ดีดีสามารถสแกนรูปภาพของสินค้า บี วัน Lighting แล้วมีวิดีโอโผล่ขึ้นมาทำให้ท่านได้ดูรีวิว สาธิตการใช้สินค้าง่ายมากเลยค่ะ มีเพียงแค่ สอง ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนแรกเพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และโหลด Application PT9 ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิด Application PT9 และสแกนไปที่กล่องสินค้าค่ะ
Did he tell you why?
ไฟม่านดาว แอล อี ดี บี วัน
Have you any idea why?
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ บี วัน Lighting นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ หาที่อื่นไม่ได้นะคะ